จัดงามแล้วบาดนี้ได้ลูกสาวแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ หลังจากที่อยากได้ลูกสาว
เออ
บัดนี้ก็สิได้ลูกสาวสมใจแล้วบาดนี้
อืม
น้องเอ้ย
แม่บอกว่าอยากได้ลูกสาว
เออ
เออ
จัดให้
แม่บอกว่าจะได้ลูกสาวลูกเฮ็ดได้บัดนี้ ฮะ
ไปจัดให้ดิ
เออก็จัดให้
ป้าลุงเอ้ยแม่บอกว่าจะได้ลูกสาวลูกก็จัดให้เพิ่นน่ะ พอแล้วสิดอกแค่เฮ็ดให้หลาน กำลังว่าสิไปเฮือนดีพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพเปิดคลิปออกมากะ ว่าสิไปส่งสการ เลยเอาไอ้ต้ามาฝากไว้นำแม่น้องอินเตอร์เพิ่นจักสิรอดหรือบ่แล้วป้าลุงเอ้ย <laughs> จักสิเป็นตายไว้ใจเล่าหรือบ่แล้วเนาะ มาเบิ่งแล้วเห็นสภาพแล้วจักสิไว้ใจได้หรือบ่แล้วบาดนี้โอ้ยแม่กำลังสิย่างก้าวออกไปหันหลังมาหันหน้าหันหลังใส่ หันหน้ามาอีกวันนี้เพิ่นว่าเขียนคิ้วเขียนตาให้หลานแน่ป้าลุงเอ้ย
ไป
ว้ายเดี๋ยวลงไปน้ำหลังเอาไอ้ตาฝากก่อน สวัสดีลูก
งามแล้วบ่
โอ้ยเนาะ ชาติว่าเด้ออันนี้
นี่ก็มี
เอาพี่น้องเอ้ย กลับทักทายสบายดีตอนสวยๆแน่เนาะตอนมื้อนี้ก็ได้ พบกันตอนสิบโมงเนาะ เอาไอ้ต้าเพิ่นขึ้นมาฝากไว้น้ำมาให้มาดินน้ำน้องเชอบัดน้องเชอบัดออกนอกบัดนี้เนาะ
หน่อยเพิ่นเข้ามา
เพราะว่าอยู่กับอ้ายยันตีกันยันหยอกกันให้ แม่สิไปเฮือนดี
ยั่วกัน
บัดมากะสิได้พี่น้องเอ้ย <laughs> จับแต่ง กายให้ลานในบัดนี้โอ้ยกะนางนี่ก็ได้
บ่อยู่อะเนาะ แม่หลานบ่อยู่
ไปเขียน เขียนคิ้วท่าปากแล้วบัดนี้ โคตรแดะอันนี้หลานน้อยอินเตอร์ก็นอนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหากระรับ
ชาติแดะอันนี้เบิ่งค่ะรับตามุดรับตาเด้อ ชัดงามแล้วบาดนี้ได้ลูกสาวแล้วบาดลุงเอ้ยเนาะ หลังจากที่อยากได้ลูกสาว
เออ
บัดนี้ก็สิได้ลูกสาวสมใจแล้วบาดนี้
อืม
เอ้ยเนาะป้าลุงเพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าแม่น้องเตอร์ได้บ่ได้มีลูกสาวบ่มีลูกชายเบิดบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเตอร์ได้ลูกชายสองคน ลูกสาว บ่มี มีแต่ลูกชายสิได้ลูกสาวกับบัดนี้แหละแม่น้องอินเตอร์เพิ่นเฮ็ดให้แหล้วนี่น่ะ
เอาว่าน้องสาว
นี่เด้น้องกับน้องอินเตอร์นี่แหละเนาะทางป้าใหญ่เพิ่นก็ได้ลูกสองคนกับผู้หญิงเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเชอร์ก็ได้ผู้หญิงพ่อน้องไอติมเพิ่นว่าลาวก็ได้ผู้หญิงเนาะ แม่น้องอินเตอร์ก็ได้ผู้หญิง
งามปาน
ตกมาแม่น้องเตอร์ได้ผู้ชายเบิดสองชายโอ้ยพี่น้องเอ้ย ใกล้เพิ่นสิหาเงินขอดองพอแห้งแล้วเนาะ ห้าสิบล้านร้อยล้านพุ่นแหละเพื่อไอ้ต้าไอ้เตอร์ใหญ่ <laughs> เบิ่งค่ะใช่ว่าแต่งให้หลานเนาะ
พ่อหลานพ่อหลานบ่เบื่อละพ่อหลานอยากอยู่นำว่าเนาะ
เฮ็ดสิดุ อืมพุ่นน่ะ ขี้มูกย่อยอยู่เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเนาะเอาฝากไว้นำเพิ่นก่อน
อ่า น่ายน้องตื่นบ่มีหมู่แล้วเพิ่นก็ได้
บ่มีหมู่ดิ้นแล้วบัดนี้
อืมน้องก็บ่มีหมู่แล้วกินนี่ก็ได้เหงานอน ม่วนสิมีเพิ่นนอนบัดนี้เก่าเซลๆอยู่
เพราะว่ามื้อนี้ก็มีงานเฮือนดีเนาะสิไปส่งจัดการเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้าญาติพี่น้องกันหั่นแหละ ช่วยเบียกเพิ่นก่อนเด็กน้อยนั่นแหละตอนนี้ก็ช่วยเติบแล้วแล้วก็ป่วยโชว์แต่โดนแล้วล่ะเนาะ
แล้วป่วยบ่เราบ่ได้ฮู้ว่าเราป่วยบ่ เออ
ผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเอ้ย
กะคืนนี่วันสี่ทุ่มนอนบ่หลับเลยข่อยน่ะ
อืม วันที่ทุ่มมันได้เห็นเพิ่นประกาศแล้วข่อยก็เขียนถามว่านั่นมาแล้วบ่ อืมเด้อน้องก็นอนแล้วพุ่นน่ะนี่ก็ล่มมื้อเช้านี่ก็หามาส่งเพิ่นแล้วแต่เช้าพุ่นเนาะ หามาส่งให้เพิ่นเปิดห้านแต่เมื่อซักผ้าซักแพรป้าก็มาส่งไอ้ต้าดินน้ำบัดนี้
เออพอมาอยู่
ก็บ่เอามาพี่เฮ้ยมาแล้วก็บัดแล้วนอนแล้วก็
บอกใหญ่นะ
อันนั้น ดินน้ำมือนางเด้อลูกเด้อ
ยาละเมื่อบ่แรงผู้ใดสิซัก
แม่สิไปเฮือนดีก่อน
ประเทศที่ใจหลังฮะ
โอเค
สิแต่งหน้าอย่าเฮ็ดเป็นผู้หญิงได้อย่ามาให้แม่ได้ลูกสาวเป็นใส่กระโปรงนั่นบ่ได้เด้
ได้บ่ โอ้ยเต็มชุดแล้วนะจ๊ะเนาะไหนๆก็สิเป็นสาวแล้วเนาะ
เฮ้ ย
แม่ให้ยังไง
จักสิเป็นหยังเอาไว้ตู้ลูกแล้วสิกินอีกชื่อขนมอ้าง
อืมจังหน่อยก็ น้องตื่นน้องก็อยาก
เป็นหยังก็ย่าดอกคะแนนเป็นคนดีก็พอเนาะ
อืม
ย่ามัน รับได้เบิดหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอ้าแม่บอกว่าอยากได้ลูกสาว
เออได้ลูกสาวก็จัดให้เนาะ
เอ้ย แม่บอกว่าจะได้ลูกสาวลูกเฮ็ดได้บัดนี้
จัดให้
ฮะ
เดี๋ยว
ไปเจ็ดให้ติ
เออก็จัดให้
อ๋อตะป้าลุงเอ้ยแม่บอกว่าจะได้ลูกสาวลูกก็จัดให้เพิ่นน่ะ
เออ
พอแล้วสิดอกแค่เฮ็ดให้หลานโอ้ยทาไปที่
เอาเต็มชุดแล้วนะตะม้วนตาแล้วม้วนตาแล้ว
เฮ้ยมากับน้องเชอบ่อยู่ช่ำติถ้าน้องเชอมาเด้อลูกเด้อ
เอ้ยจังไหนเราก็มาเราไปเฮิงเติบเลย
ไปเดี๋ยวแม่ไปเฮือนดีก่อนเอารถยืมรถป้ามาส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตายาวแท้นี่ผู้สาวน้อย
อยู่นำป้ากับเพิ่นบ่อยู่แล้วยันบ่มีหมู่
ป้าบ่ได้ไปว่าซะ
ป้าเราให้ลุงไป
เออ โอ้เมื่อเชื่อมากก็เฮ็ดอยากแก้มคือตา
อืมบ่ฮะ รับตาลงสิ อืมลูกสาวงามแท้ โอ้รถใหญ่น่ะรถหมู่ปูนใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางนี้
เออใกล้ได้นี่มื้อนี้มื้ออื่น
ใกล้สิฮอดอัน เพื่อนน้องเสือได้ยังอีกอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะมื้อฮื้อต้องฮอดแท้ๆโดด
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบ่มื้อนี้
กะเฮ็ดอยู่น่ะ ทางเพิ่นกำลังเทปูนอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
อืมได้ทางงามแล้วเนาะเก็บเพื่อนละล้านกีบ
ใกล้ได้ซั่นเนาะ กุ้มๆเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ใกล้แล้ว
แม่ คือว่า
ปีนี้ก็ยังดีทอเพิ่นมี
เพิ่งว่าพ่อเองบอกว่าบอก
เลยงามอยู่งามอยู่ลูกงามงาม ยังดีทอเพิ่นมีรถเนาะมีรถแล้วก็คนเฮามากวาดใครแน่เนาะ แต่ปีที่แล้วนี่ปีกายนี่ปีที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเพิ่น สิใช้ แรงงานคนเบิดเลยเนาะ แต่อันนี้เนี่ยมี นี่เด้คนกวาดและรถหมู่ปูนหมู่เอา นี่เด้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ยังอีกประมาณอีกมื้อนี้ กับมื้ออื่นมื้อฮื้อน่าสิฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนแม่น้องเชื่อพี่เนาะ ใกล้แล้ว ตอนนี้ก็หากะฮอด เลยเฮือนบ่าวแสนมาหน่อยนึงเนาะ เออก็ถือว่า ไวเนาะเอารถเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยไวกว่าคนเฮาอยู่ อื ก็สิง่ายสะดวกแน่ให้แต่คนเฮามากวดเด็กหน่อยนี่เนาะ ใครอยู่ เริ่มแล้วก็สิได้ทางใหม่แหละ ไล่ก็คือสิบ่ไกลปานใดดอกเนาะเพราะว่าต้อง เฮ็ดเลนเดียวไปก่อนบ่ได้ได้ใด เพิ่นเฮ็ดข้างหนึงไปก่อน เฮ็ดเทื่อละข้างเอา ยามฝนตก ฟ้าลมก็มันจังไปมาสะดวกแน่เนาะ อ่ะคนกำลังล่างไป ชมสการพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวแม่เตอร์ก็สิไปพุ่นแหละเนาะฝากไอ้ต้าไว้นำแม่น้องอินเตอร์เพิ่นก่อนเดี๋ยวสิมารับเอาเพิ่นช่วงพุ่นแหละช่วงสการแล้วเนาะช่วง บ่ายสองโมงพุ่นแหละ เนาะ ตอนนี้ก็สิบโมง ไปฉันอยู่นำเมื่อนางถ่าเด้อลูกเด้อ เออจะหน่อยแม่มาอย่าขี่รถเด้อยันรถไหลเด้อ น้องก็นอนเลย รถสิไหลไปเตรียมข้าวมาเลยล่ะแต่ว่าเอารถป้ามาส่งก่อน เตรียมข้าวไปกินทานเนาะบ้านเฮา มีข้าวมีเงินพี่น้องเลยเนาะ ไปให้พบพ่อกันทุกคนน่ะไปเมื่อส่งรถป้าก่อนบัดนี้เอารถป้ามา น้องเซอร์เพิ่นบ่อยู่ จืด ใหญ่แท้ โอ้ย เบิ่งคนกวด นี่เด้ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย มาหน่อยหนึง เสร็จปูร่างไว้สิให้ชาวบ้านเฮามากวดเอาบัดนี้เนาะ นี่เด้ ปึ๊บ กดถอยหลังเขาต้องมาแล้วพวก อีกทางหนึ่งไปก่อน เออหลายๆเติบได้รถหนึ่งกันเนาะ ดีเด้ได้ยาวเติบเลย โอ้ตัว อีกสองมื้อจะฮอดเพื่อนแมวเชื่อตอนนี้ก็ผ่านไป เพื่อนว่าเซนหลายเติบแล้ว เนาะ อึบ ชื่อใช่ ทางไหน อ้ายเมื่อพูดได้บัดนี้เด้ ข้าวกับจักโลเท่าไหร่ได้ย่อข้าวมาขายอีกแล้วบัดนี้ รถสีไง นี่สิเป็นทางที่เห็นแล้วพี่น้องไงเนาะ ก็ไปมาสะดวกอยู่ ทางในหมู่บ้านเฮาก็ ประมาณนี้ ต้องซอยไป ซอกแซกกับเพิ่นก็เอาไปถมไปยัง ให้มัน พอไปมาสะดวกแต่ว่าทางหลักๆนี่ก็สิเฮ็ดทาง ปู ปูนเนาะแบบนี้แหละ ไปเดี๋ยวเอารถป้ามาส่งให้ก่อนเพื่อนดีกันพูดแหละ อยู่ทาง ใกล้พูดแหละพี่น้อง ใกล้เฮือนพูดแหละแต่ว่าบ่นั่นปานใด อ้าวพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาฮอดกันดีแล้ววันนี้มาพักกันล่างพัก
เอาตัวนี้ขึ้นก่อนเนาะ
เออเนาะ
เทถิ่มก่อนนะ
ที่ถึงแล้ว
เทถิ่มก่อน
พักกันเด็ดเอาข้างบ้านข้างเฮือนนี่เด้ <laughs> ง่ายๆเลย เนาะ อยู่ทางในเฮือนเพิ่นก็เปิดเพลงเพราะเพิ่นเป็นพระเจ้าเขาพระเจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ
เสียงเพลง
เสียงเพลงเพิ่น
ติดบ่เฮ้ยนี่
ใช้เสด็จดับบ่น้ำ
ยาดอกใกล้ละ
ปึ๊บ กำลังกะเกียมหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเพิ่นเนาะ นี่ย่อข้าวย่อน้ำเพิ่น
พักมาได้ล่างนะ เทกันเลย
เออเท
ยังไม่
เอาเอาเอาเท
เทกับเทชนะแล้ว
<laughs> ล้างผักกระโดนบ่บัดนี้
เออ เด้อ
อ้าว
ไหลพุ่นเนาะ
มันไหลพุ่นเลย
อ้าว
เงินสองชั้นก็เฮ็ดอยู่ตารางเฮือนเอาเลย
ที่เรากระโดดนั่น
เด้
เออเต็ง
<laughs> โอ้ยดงลืมนะบัดนี้ <laughs> เนาะ
โอ้ยตายแล้วเอาบ่แล้วบ่ได้นอนเนาะ
หอยไว้กินนี่เมื่อคืนนี่ไปกันบุญดิ
แล้วลง เออบุญ
จนแจ้งมาต่องานเฮือนดีอีกบ่โอ้ยดงลืมแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่บ่เงินดีว่ะโอ้ย อืมสองเด้งสามเด้งลืมแล้วบาด
<laughs> ยังมีงานหลายอยู่ช่วงนี้เนาะ
เออยังมีงานหลาย
เออจังงานบุญงานดองงานส่งสการไม่ใช่แหละ
หลายงานคนเนาะ
มันเดิดเบอร์เบอร์ได้บัดนี้
สมองสมองไม่ได้พักผ่อน
<laughs> สมองมาทำงานได้ <laughs> เอาถือท่าเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งน้ำใส่
อ่ะกัน
นี่จะพักกระโดน อึ๊บ
ผักกระโดดกะเป็นสิว่าอยู่ในป่าติ
งามใช่เนาะ เออเอาขังเฮือนด้วยวะ ก็ได้ยากไปหาอยู่ป่านะพักหงาช่วงนี้กับใครแน่เนาะเฮ้ย
กระโดนป่าวะเนาะ
อ่า
กระโดนบ้านมันกระโดนป่า กระโดนป่าผ่านผ่าน
กระโดนบ้านก็มี เพื่อนเปิดจะเป็นเฮือนดังนั่นเนาะ นี่เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่ มันหอมพี่น้องมันไม่เดิน เพราะว่ายังไง
ก่อนของนะอันนี้น้ำเดียวก็ได้ที่เนาะ
สะอาดอยู่เนาะ
สะอาดเลยเนาะมือทางเลย
อยู่เทิงพุติ เทิงปลายไม้
เด้ใบมันก็มันแน่เด้
งามไปที่ได้เคยรสชาติยังบ่เคยกินจักเทื่อได้
กินดูสุ่มๆเอาบ่แม่น
กินก็ตำหัวจะไข่
ชมบ่
ส้มวะ
ผาด
มันฝาดบ่
มักกินกับหัวจะไข่
เป็นนี่ได้
ผ่าน
เออ
คือบางต้นคือส้มวะ
กระโดน
ต้นต้นที่มีอันชม
อันบ่อันชมนะมันเป็นกกนั่นนะว่าบ่เนาะ
โอ้ใบอันนั้นยัง
อันใบนั่นเด้
ยังให้เขาเอิ้นนะ
มันเป็นรสชาติมันสมตัวน่ะ
จากโอ้ชื่อเออแม่นอยู่เนาะ
เออ
น่ามันออก
คนละต้นกัน
อืม
นี่สิเป็นผักกระโดนบ่กระโดนบ้านบ่
กระโดนผาด แต่ว่ามันบ่ผ่านให้มันพอดีกิน
บ่แม่นอยู่ป่าเขาปลูกเองตัวนี้เนาะ
เออ
อยู่ป่าน่ะมันเกิดธรรมชาติ
อืม
อึบ
อ่อนอะไรกับพัด
งามเนาะ
งามซ้ำเนาะเฮ้ย ไปกินกับลาบกับก้อย
อืม ว่าเป็นช่วงไหนช่วงเราเกกะ
เออ
มีได้
เออ
ช่วงนี้ก็คือว่าได้เพิ่นหานโกกเด้
หานนะครับตอนนั้นมันป่งขึ้นใหม่เนาะ
เออ
เอาเอางามันลง อืม
ต้องใส่ถุงแล้วบ่ แม่แม่ดูนะ
เออเฮ้ยก็
จะได้น้ำกัน มาปนกันเนาะ เอาไปฆ่าหัวรถกัน
ใช่ไว้เด้อบ่
เราบ่ได้ใส่งานแล้วเนาะ
เพิ่นเปิดเปิดเพลงเนาะบ่คืออันนั้นนี่เฮาเนาะ
แม่นบ่มีโศกมีเศร้า
พระเจ้า เออพระเจ้าเพิ่นบ่โศกบ่เศร้าพี่น้องเอ้ยมีแต่ม่วนซื่นเพิ่นเปิดเพลงเปิดลำอยู่หั่นน่ะจักสิลงได้เด้อบ่แล้วคลิปก็จะได้ยินเด้อบ่
มีแต่ม่วนซื่น ยางไม่ใช่นะเนี่ยเออ มันจังเอาแต่ใส่เลย
เออ เขาพระเจ้าพระเยซูเพิ่น
ได้ดอก
อันนี้เฮาสิเป็น
เฮาศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธเนาะเฮาเนี่ย แต่นี่เพิ่นก็
อันนี้บ่ บ่ต้องมินทูก
เออพระเจ้าเพิ่น โอ้ เต็มหัวเนาะ
แค่นี้ลูก มันมีวัน
<laughs> อ๋อ หลงมันอยู่ เพื่อนเก่าเขาได้บ่ได้เห็นจักเทื่อโอ้ อ๋อมานี่จะเห็น
อ๋อยัง
ยังยังยังอยู่ยังอยู่
โอ้ตายแล้วบะ
เออบ่จื้อเฮ้ยเออ
เออ
เพื่อนพ่อกันก็ทักทายกันกับบ่นึกว่ามันเฮ็ดอ่ะ
พ่อว่าตายแล้วติ
เออยังอยู่ยังอยู่ยังบ่ตายง่ายดอก
ยังยัง
เออยังสบายดีคือเก่า เป็นจังได๋สบายดีคือเก่าอยู่ดีไม่แห้ง
เอออัน
ขาดได้หนึ่งครับ
มีแต่แบบสั้นแหละขาดเดียวเลยแหละติเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกัน
อย่ามาแต่โตบ่
เออคือกันแหละไปกันได้
เวนมันแน่มันอยู่ใส่เด้ดิ
ขาดแล้วอันนี้อยู่แต่ให้แต่หน้าวะ
มันจากมัน
ฮะ
แต่ไหนมันจาก
พากันอยู่แต่ให้แต่หน้า ฮะ
บ่ได้อันว่าปอดขึ้นบ่ได้ยังเราเป็น
โอ้ รักหนึ่งข้าวพี่น้องเลย <laughs> พอบ่ ขวดหนึ่งใช้ขวดน้อยบ่
เออหนึ่งใช้หัวใหญ่นะ
ขวดน้อยขวดใหญ่น้ำเนาะ อืม เออไปเข้าใกล้นายเพิ่นบ่ได้เพิ่น โอ้โหหม่องครัวเฮาก็อยู่ตารางเฮือนเลย เสียงแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เติมได้บ่น้ำมาหนึ่ง
กันกาย
กำลังนึ่งข้าวอยู่
กายกับซีซ่า
เฮ้ย น้ำนี่บ่น้ำ
เอาไปหมดเลยเฮ้ย
เด้อ
จ้ะพี่ถ้ากลับมาพี่โดด
โอ้ยเฮีย
ยาวนะไกลกินไปแล้วนะ
เอาบ่
พอได้
มีกระตาเนาะมีกระยางเชอะ น้ำยังบ่เสด็จ ไปล้างหนึ่งข้าวตอนนี้ก็จะกี่โมง
เพื่อนเท่าเล็บกับพิษไปชื่อโรคห่างกัน
สิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ย ที่ย่อข้าวช่วงเที่ยง ผู้ใดบ่ายโมงบ่ายสองผู้ใดส่งสการเนาะ เสิร์ฟข้าวก่อน กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่
เอามายังคะมันเอามายัง
ร่มนะฮาม นี่ตำหุ่งเนาะมีตำหุ่งมีลาบก้อยอ่ะพี่น้องเอ้ยช่วงงานไป โอ้ โอ้ นี่ก็ ละ ใส่ถุงไปเลยว่าหมุนอ่ะ
ส่งมาเลยเลย
เออ
จะจับไปทำไม
จับไปเลยติ ใส่รถใส่
พักคือผมได้ซอยดอก
ผักใส่ลาบหรอบ่ มันหอมเนาะคนนั่งอยู่เจ๊ให้ก็มีพี่น้องหลายอยู่บอนหลายเจ มันหอมก็คือคนคือบ่หลายแต่ก็หลายอยู่แต่ว่า หลายบอนอยู่ เนาะ นี่เขาเตรียมผักใส่ถุงไว้ นี่ตำบักหุ่งเท่านั้น มีสองอย่างนี่บ่เฮ้ย
สองอย่าง
มีผักกระหล่ำเนาะ
เคยเห็นพักกะลำ
มีผักกระหล่ำผักอันนั้น
มันก็มันหุ่งตามหุ่งน้อย
เออเสียประกันภัยแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสามเพื่อนเนาะเพื่อนใหญ่แน่แล้วก็เพื่อนแมงเจอเพื่อนแน่ ประกันภัยก็คือมีคนเสียชีวิตก็เสีย เสียเงิน สามสิบพันเพื่อนหนึ่งเนาะ ตำหุ่งบ่เฮ้ย เอาขาวเบือแค่แกง เออ อืมนึ่งข้าวก่อน พอบ่เฮ้ย พอเลยเออพี่มาใส่กระซับใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว สิไปนั่งกินตอนได้ช่องสุขภาพได้อีกเนาะ
<laughs> ตอนนี้ก็เที่ยงไงติ
เฮ้ยเที่ยงเลยจะไปนั่งกินเออเฮ้ยขอบคุณเลย
เออ เออ
พระเจ้าขอบคุณเลยเด้ลืม
ประเทศแล้วเลยติ
ก็แล้วก็แล้วก็ลืมอีกไม่บ่แม่น
พระเจ้าพระเจ้าพระเนาะ
คนละศาสนา
เออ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 มันคนละศาสนากันเฮาบ่บ่นั่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอันนี้เพิ่นศาสนาพระเยซูพระเจ้าเพิ่นบ่คือ ศาสนานี่เฮาเนาะเฮาบัดศาสนาพุทธ เอาซอยกันคนละไม้ละมือคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมางานเฮือนดีหรือว่าชมสการเนาะมื้อนี้ก็ ทางญาติพี่น้องในหมู่บ้านนี่แหละเพิ่นเสียชีวิตเนาะ เลยมาซอยงานเพิ่น อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ เตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ ก็มีลาบมีก้อย แล้วก็สิมาตำบักหุ่งคือเก่าเนาะ ไปซะ เดี๋ยวสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ ป้าลุงเอ้ย คนก็ คลิปนี้ไปแล้ว สบายดีเด้อ มัดผักกะเดาลวก ไปกินกับลาบเนาะ